อนาคตจะสดใสหรืออนาคตดับ เพราะเลือกคนคบค่ะ คบกับคนที่เป็นครู คุณจะมีความรู้มากยิ่งขึ้น คบกับคนที่ใจกว้าง คุณจะมีสังคมที่กว้างมากขึ้น คบกับคนที่มั่งมี คุณก็จะถูกจุดประกายสร้างฐานะมากยิ่งขึ้น คบกับคนใจบุญ คุณก็จะเกิดความเมตตามากยิ่งขึ้น คบกับคนมองโลกในแง่ดี คุณก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้น คบกับคนมีความฝัน คุณก็จะมีความมุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น คบกับใครมันสำคัญมากๆกับอนาคตของคุณค่ะ เพราะอนาคตของคุณอยู่ในมือคุณอย่างเดียวไม่ได้ สิ่งแวดล้อม การคบเพื่อน การคบคน มีผลต่ออนาคตของคุณแน่นอนค่ะ